โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม เอ่อ แองกา มันจะอ่านว่าแองกาหรืออากาส อะ อากรา ช่างมันเถอะ เป็นเกมบนเว็บนะฮะ ก็มาเลือกห้อง เล่นห้องอะไรดีวะ แม่งจีนเล่นเยอะชิบหายเลย เอ่อ เซาท์อเมริกากันนะฮะ แล้วก็เพย์ อุ้ย เย็นแม่ เราต้องกินนะฮะ ใช้เมาส์บังคับ ใช้มือไม่ได้อะ แบบ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไม่ได้อะ อุ้ย แม่งตัวโคตรใหญ่เลย คือแม่ง คือเกมนี้เราต้องกินไปเรื่อยๆนะฮะ ไอชื่อจีน อย่าให้กูเรียนจีนจบนะ เอ่อ what the เฮ้ย ติดมุม ทำไมต้องมาเกิดที่มุมวะเนี่ย โอเคฮะ เริ่ม เริ่มจะชินนะฮะ เริ่มจะชิน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มึง มึงจะแดกกูใช่ไหม คือเกมนี้มันต้องกินไปเรื่อยๆ ล็อกหลบ โอ้โคตรกระตุกเลย ไอ้คนเล่นเยอะเกินก็ไม่ไหวเนี่ย อย่าไปเซิร์ฟคนน้อยๆก่อน อือเอ้ย จีจีนาย คนเล่นกากเลยกู มันบังคับยากฮะ เมาส์แม่งรวนๆอยู่ด้วย ไป เอเชียดีกว่า คนน้อยดีนะฮะ เกม แจ่มนะฮะ แจ่ม ถือว่าแจ่ม ตึ๊ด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  ตึ๊ด เราก็ต้องกินไปเรื่อยๆฮะ เห็นใครเล็กกว่าก็กิน เฮ้ย มันใหญ่กว่ากูแล้ว เออ ขอปั๊ม ขอปั๊ม ขอฟาร์ม ขอฟาร์ม ก็เป็นเกมที่ต้องเล่นไปเรื่อยๆ กูเชื่อเลยมึงคนจีนจริงๆนะเนี่ย ไปเล่นเซิร์ฟจีนไปคนจีนเนี่ย เซิร์ฟจีนเองก็มี ทือ เออ แล้วก็ไอ ไอที่ว่าไม่มีชื่อด้านบนนะ ก็ ก็อย่าแดก อ้อ โดนบีบ ไอคนเกาหลี เอาเล่นเซิร์ฟเดิมเนี่ยแหละ แต่รู้สึกว่ามัน มันบังคับยาก มันเร็วๆยังไงไม่รู้ มันมีแบบอันดับหนึ่ง สอง สามนะฮะ ของเซิร์ฟ ทำไมคนจีนมาเล่นเซิร์ฟนี้เยอะจัง เฮ้ย เล็กกว่ากู เฮ้ย ทำไมมึงลอดช่อง เดี๋ยวมันจะใหญ่ เออ ไปทางอื่นดีกว่า ไปทางอื่นดีกว่า เราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ มันบังคับยากอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าเมาส์แบบ ถ้าเมาส์เร็วแม่งก็ไปเลยอะ ตึ๊ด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  ฟาร์ม ฟาร์ม แต่บางทีคนมันก็น้อยเกินนะ ไม่เหมือนเซิร์ฟฝรั่งเมื่อกี้ เอ้ย ไม่เอา โดนไล่มาเหมือนกัน อยากตัวใหญ่เร็วๆ อยากตัวใหญ่เร็วๆจังเลย เออ เออ เผลอเผลอ ก็ คลิปนี้ก็เอาสั้นๆแหละ ไม่ ไม่น่าจะยาวมาก เพราะ คือมีเรื่องเครียดนิดๆหน่อยๆก็เลยมาเล่นเกมคลายเครียดนะ ก็ ก็ไม่มีอะไรมาก มันก็น่าจะคลายเครียดได้อยู่แหละ นะ นะ ไอคนไม่มีชื่อ อืม เฮ้ย อื้อหือ อย่าแดกกู อย่าแดกกู มันไปไม่ได้อะ แถบเซิร์ชมันจะติดไหมวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้โห อาหารแม่งโคตรเยอะ คนก็โคตรเยอะ อุ้ยอันดับหนึ่ง อืม เจแปนนี่คนญี่ปุ่นสินะ เอ้ย ไม่เอา นาย นายต้องไม่ยุ่งกับเรา ไอแล็ก ไอแล็ก อย่า อย่า คาคารอต คาคารอต สวัสดี คาคารอต แม่งคาคารอต อื้อหือ มึงพากูมาหา โอ้ ไอหมานั่น มันมีพลังงานบางอย่าง แล็ก อย่าทำเรา แล็ก เรารู้ว่านายเป็นคนดี แล็ก แล็ก นายต้องไม่ทำเรา เฮล เฮล จี จี นาย นาย เอ เอฟ เค นายเสร็จแล้วแน่ เฮ้ย ด้านล่างอาหารเยอะดี กินไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะไปกินพวกมันกลับ รู้สึกเล่นกากมากเลยอะ มันบังคับยากจริงๆนะเนี่ย ดูเมาส์รู้เลย มาลูก มา มา ดับเบิลยู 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 อู มันล่อเรามา มันล่อเรามาเขียนอันตรายอะ อ๋อ อันตรายจริงๆด้วย ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย อื้อ ไม่เอา ไม่เอาดีกว่านะ ไอชื่อจีนอย่าไปยุ่งกับมันนะ มันเป็นคนใจร้าย มึง มึงอย่านะ มึงอย่ามายุ่งกับกูนะ บัต จะอ่านชื่อมึงยังไงดี บัต บัต บัตใช่ไหม เออ โอ้ อาหารเยอะนะ ฟาร์ม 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 อืม โอ้ รัสเซีย โน ไม่ รัสเซีย เรา รัสเซีย โอ้โห มึง มึงกินอะไรเข้าไป มึงถึงตัวใหญ่ขนาดนั้น มึงไม่ต้องมากินกูเลย กูรู้ว่ามึงกำลังจะกินกู เออ เบรก เอ๊ะ แบทแอด แบทแอด อย่าหนีสิ แบทแอด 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 อย่าหนี เฮ้ย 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 อือ อุ้ย หมา ด็อก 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 มีอีด้วยนะ โอ้ย มึงอะไรเนี่ย มึงคือใคร มึงคือใคร โอ้เจ้าตัวเล็ก ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองอะแต่คนไม่มีชื่อเนี่ย แหม ก็มาฟาร์มกับอาหารเล็กๆเอานะฮะ เฮ้ย กูใหญ่กว่า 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 กูกิน ตื้อ เอา กินไม่ได้ ตัวเท่ากันเหรอ ตัวเท่ากันก็กินไม่ได้อะ โอ้โห ด้านล่างเนี่ยอาหารเพียบครับ แหม แหล่งฟาร์มที่ดี ใครวะ กลัส กลา มี ที เอช ด้วย อ่านยากๆอยู่มึงเอ้ย เฮ้ย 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 อู้ มัน มัน มันรวมตัวกันแล้ว มันไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี อันตรายอะ อันตราย ไม่ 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 อย่ามายุ่งกับกู fuck touch fuck touch โอ้ อู้ อื้อหือ fuck hut มึงจำไว้เลยนะ fuck hut ก็ แต่วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะ เอาคลิปสั้นๆ มันจะได้ไม่อะไรมาก ก็เล่นเกมคลายเครียดได้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง description แล้วกันนะ ก็อาจจะยังพูดไม่ชัดหรือว่าพูดติดๆกับขัด ทุย พูดติดๆขัดๆบ้างนะ เพราะหวัดก็ <coughs> ยังไม่หายดีก็ น้ำมูกเยอะ โอ้โห มึง มึงนี่มองไกลๆนึกว่าไส้เดือน โอเคอะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ